เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนกับรถคันนี้ปี ยี่สิบสามจุดยี่สิบสี่ เลขไมล์นะฟังกันชัด แค่ เก้าพัน กว่าโลเท่านั้นเองกับเจ้า Yaris หนึ่งจุดสอง Smart คันนี้ ได้เป็นสีเทาดำและโฉม minor change เรียบร้อยแล้ว ออปชั่นให้มาโคตรจัดเต็ม เอาความหล่อความดุดันมาให้ครบด้วย ใครที่อยากดูเส้นสายรายละเอียดคันนี้ต้องติดตามชมกันเลยครับ สวัสดีครับวันนี้พบกับบูที่ปรึกษาการขายของบริษัทเพชรยนต์ของเรานั่นเองนะครับ เช่นเคยวันนี้เราอยู่ฝั่งสาขา สอง ครับ เสรีไทย เก้าสิบห้า มินบุรี กรุงเทพนะคะ พี่ๆคนไหนอยากดูรายละเอียดรถคันไหนเพิ่มเติมเรามีให้เลือกมากกว่า สามร้อย คันเลย แต่วันนี้เรายกคันนี้มาให้เป็นปีใหม่ไมล์น้อยด้วย และแถมออปชั่นให้มาแบบโคตรจัดเต็มนะครับ มาเป็นสีเทาดำเรียบร้อยแล้วได้เป็นปี ยี่สิบสามจุดยี่สิบสี่ กับ Yaris หนึ่งจุดสอง Smart นะ เป็นตัวกลางราคาหายจากป้ายแดงเกือบ สองแสน เลยครับ เปิดตัวอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะได้ความเท่แบบจัดเต็มแน่นอนสำหรับตัวไฟหน้าครับได้เป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์นะคะดวงไฟไม่มีแตกร้าวแน่นอน กระจังหน้าได้เป็นสีดำเรียบร้อยแล้ว โคตรสวยบอกเลยพี่ซูมให้เห็นใกล้ๆกันแบบชัดๆเลยนะครับเรามาดูตัวยางตัวนี้กันบ้างนะครับ ตัวยางลายล้อแม็กนะ เป็นสีเดิมแท้อ่าเป็นสีเดิมแท้จากโรงงานของแท้จากโรงงานด้วยนะครับสำหรับตัวลายล้อแม็กของเขานะเรามาดูต่อสำหรับเจ้าตัวโช้คกันบ้างครับตัวโช้คเห็นได้เลยว่าจุดแต้มนะครับยังมีมาให้อยู่เลยนะ แล้วก็สนิมต่างๆไม่มีให้เห็นเลยนะครับคุณพี่รถเนี่ยเพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพนะ อาจจะดูอ่าเลอะเทอะนิดนึงนะคะคุณพี่นะ แล้วก็ที่อยากให้เห็นและก็สังเกตกันเลยดูตัวกิฟของเขานะครับไม่มีการขยับเขยื้อนใด ๆ ทั้งสิ้นนะอ่ะสำหรับกระจกด้านข้างครับตัดมาเป็นสีดำทรงสปอร์ตมากๆเลยมาพร้อมไฟเลี้ยวคิ้วกันสาดมีติดมาให้ครบหมดแล้วนะครับเบ้ามือตัวนี้เป็นสีเดิมแท้จากโรงงานสีเดียวจากกับตัวรถเลยนะคะเป็นสีเทาดำนั่นเองนะเรามาดูโครงสร้างทางด้านหน้ากันเลยนะครับสำหรับโครงสร้างตัวนี้บูให้เห็นชัดๆเลยนะครับว่าสีเนี่ยไม่มีการพ่นทับหรืออ่าตัวน็อตต่างๆนะครับยังใช้งานกันได้แบบไม่มีขยับเขยื้อนนะคมสันยังมีครบหมดเลยนะครับไม่มีบิ่นแน่นอนนะสีไม่มีลอกล่อนนะครับลองสังเกตจากทางด้านล่างได้เลยนะรอยไม่มีให้เห็นเลยนะครับเรามาดูต่อสำหรับด้านหลังสติกเกอร์บอกเลขถังบอกโมเดลต่างๆนะตัวนี้มีมาให้เรียบร้อยเลยนะครับเสา A เสา B ด้านหลังจ้าพี่จ๋าเห็นได้เลยว่าตัวน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนนะ มุมเหลี่ยมนะคมชัดเจนแน่นอนตัวยางไม่มีฉีกขาดครับด้านล่างเช่นกันนะแล้วก็สีจะเห็นได้เลยว่าเป็นสีชุบแท้เดิมนะครับไม่มีการนำสีสเปรย์หรือสีอะไรเนี่ยมาพ่นหรือทาทับแน่นอนนะเราไปดูต่อสำหรับโครงสร้างทางด้านหลังผู้โดยสารกันบ้างนะครับโครงสร้างของเขาเนี่ยเราให้ดูกันแบบ ชัดๆสี่บานเลยนะคะคุณพี่สี่ด้านเลยนะไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้าหรือด้านหลังดูกันให้เห็นแบบชัดเจนนะคะไล่กันลงไปเรื่อยๆเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวโครงสร้างนะเปิดใจกันให้เห็นเปิดใจขายกันไปเลยนะครับว่ารถของเราเนี่ยรับประกันโครงสร้างด้วยนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูต่อสำหรับทางด้านหลังดีไซน์แบบอย่างสวยไม่แพ้ด้านหน้าเลยนะครับมีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะระบบความปลอดภัยมาให้แบบจัดเต็มเลยนะครับดีไซน์สวยมากไฟต่างๆนะครับไม่มีการแตกร้าวนะใช้งานกันได้ทุกจุดแน่นอนระบบไฟไม่มีปัญหานะครับสำหรับเจ้าตัวนี้อ่ะแล้วก็เราไปดูโครงสร้างทางด้านในกันต่อดีกว่าฝาท้ายเนี่ยเปิดกันแบบง่ายๆเบาๆมือเลยนะครับคุณพี่อ่ะ เรามาเริ่มจากตัวรางน้ำสีรางน้ำนะครับรูปไฟเนี่ยเป็นสีแบบอ่าด้านๆนะพี่เป็นสีด้านรูปไฟไม่มีสะเก็ดเม็ดสีนะเรียบเนียนแน่นอนหัวน็อตต่างๆไล่ขึ้นไปข้างบนเลยครับตัวโช้คไม่มีเอสอาร์นะคะเปิดออกมาเนี่ยเวลาเปิดปิดเสียงยังแน่นๆกันอยู่เลยนะหัวน็อตต่างๆไม่มีการขยับเขยื้อน ใดๆทั้งสิ้นนะคะไล่มาเลย เรื่อยๆรอยเม็ดอาร์ตต่างๆเห็นกันให้แบบคมชัดเลยนะครับตัวน็อตตัวโช้คต่างๆไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายหรือด้านขวานะไม่มีการขยับเขยื้อนใดๆทั้งสิ้นนะจ๊ะและเรามาไล่ดูกันต่อสำหรับด้านล่างตัวไฟตัวนี้นะเห็นได้เลยนะครับว่าเป็นไฟแท้ไฟเดิมนะของไทยโคยโตะนั่นเองนะครับหัวน็อตนะไม่มีขยับเขยื้อนเหมือนกันไม่มีการเปลี่ยนไฟท้ายมาแน่นอนอันนี้รับประกันให้เลยไล่มาดูทางด้านล่างกันครับคุณพี่สีต่างๆโอ้โหแท้เดิมยังไงแท้เดิมอย่างนั้นจริงๆนะครับและอีกอย่างหนึ่งคันนี้นะไล่มาทางซ้ายนะอีกอย่างหนึ่งคันนี้นะครับเป็นอ่าตัวมีวารันตีจากศูนย์ด้วยนะคุณพี่สามารถนำรถเนี่ยเข้าไปเช็คที่ศูนย์ได้เลยนะคะเอาออกไปนำไปเช็คได้เลยประวัติการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องต่างๆนะครับยังมีอยู่ที่ศูนย์แน่นอนอันนี้รับประกันให้ด้วยนะแล้วก็ตัวไฟสำหรับที่ใส่สัมภาระทางด้านท้ายนะครับมีมาให้ด้วยรอยต่างๆไม่มีเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายตรงกลางนะหรือว่าด้านขวาก็ดีนะจุดตัวแต้มนะครับตัวกิฟต่างๆนะครับไม่มีตัวไหนขยับเขยื้อนนะใหม่ทุกจุดแน่นอนมีถาดวางท้ายมาให้ด้วยนะอันนี้แถมมาจากโรงงานนะจ๊ะแล้วก็พรมสักหลาดทางด้านหลังครับไม่มีฉีกขาดนะสะอาดสะอ้านมากๆเลยใช้งานกันได้แบบยาวๆหมดความกังวลนะครับสำหรับตัวนี้นะได้เป็นอุปกรณ์ปะพื้นฐานนะสำหรับเจ้าตัวใหม่เนี่ยเขาจะไม่มีตัวยางอะไหล่ให้นะเป็นตัวอุปกรณ์ปะให้นะครับแต่ไม่ต้องเป็นห่วงนะพี่ ใครที่แบบว่าอ่ะพี่ไม่อยากปะอ่ะน้องแบบยางพี่รั่วหรืออะไรก็ตามแต่นะบูมี บริการรถสไลด์ฉุกเฉินให้ด้วยนะคะแถมไปให้เลยหนึ่งปีเต็มครอบคลุมเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดแน่นอนไม่ว่าคุณพี่จะอยู่เหนืออยู่ใต้นะโทรหาบูกลิ้งเดียวให้รถสไลด์ไปรับนะคะพี่ไม่ต้องเป็นห่วงใดๆทั้งสิ้นนะอ่ะเรามาดูสำหรับโครงสร้างกันต่อบ้างให้ดูกันต่อเลยตัวกระจกก่อนดีกว่านะครับสำหรับเจ้าตัวกระจกนะไม่ว่าจะเป็นซ้ายขวานะทั้งคันเนี่ยเป็นของ Toyota แน่นอนโลโก้มีมาให้แบบชัดเจนเลยเห็นกันได้แบบชัดเจนเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวกระจกของเราไม่มีการเปลี่ยนมาเหมือนกันนะอ่ะเรามาดูโครงสร้างกันครับโครงสร้างทางด้านในฝั่งขวานะผู้โดยสารด้านหลังนะจ๊ะรอยกิฟต่างๆเอ้ยไม่ใช่กิฟหัวน็อตนะคะคุณพี่นะไม่มีการขยับเขยื้อนสีนะเป็นสีชุบแท้เดิมแน่นอนตัวยางไม่มีฉีกขาดนะครับมีจุด mark จุดแต้มมาให้ด้วยสำหรับเจ้าตัวนี้โครงสร้างทางประตูนะครับไม่มีการเปลี่ยนนำของไม่ดีมาใส่ให้นะเราเอาเข้ามายังไงเราขายแบบนั้นแน่นอนนะครับเราไปดูสำหรับฝั่งผู้โดยสารทางด้านหลังกันบ้างดีกว่าสำหรับเจ้าตัวเบาะนะฮะเห็นได้เลยว่าเบาะเนี่ยสะอาดสะอ้านมากๆเลย นั่งลงไปเนี่ยไม่ยวบไม่ย้วยนะครับแล้วก็ไม่มีการฉีกขาดแล้วก็ไม่มีรอยของอ่าตัวน้ำหกนะครับและเบาะหนังเนี่ยได้แบบดูแลกันได้แบบสบายๆเลยได้เป็นเบาะหนังสีดำเดินได้มาเป็นสีขาวนะครับทรงสปอร์ตและสวยด้วยนะเราดูสำหรับเบาะทางด้านหลังกันเลยดีกว่าก็ได้นะครับสำหรับคนขับแล้วก็คนนั่งทางด้านหน้านะครับเห็นได้เลยว่าของแท้ของเดิมแน่นอนไม่มีการถอดเปลี่ยนนะครับสะอาดสะอาดและสวยมากๆเลยนะและตัวเบ้ามือตัวนี้นะครับมีระบบ keyless มาให้แล้วสามารถเปิดปิดตรงเบ้ามือได้แล้วแค่กดปุ่มนี้นะระบบยังใช้งานได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับอ่ะเราไล่กันดูเลยสำหรับตัวโครงสร้างนะครับไล่กันให้เห็นแบบเรียวๆชัดๆเลยนะครับคุณพี่ครับอ่ะโครงสร้างทางประตูตัวนี้มีอะไรให้บ้างนะสามารถเปิดปิดกระจกได้แล้วแบบออโต้นะครับมีระบบต่างๆนะมีออโต้ฝั่งประตูตัวกระจกออโต้ฝั่งคนขับเนี่ยให้ด้วยนะครับแล้วที่เหลือจะเป็นตัวไฟฟ้านะครับแล้วก็มาดูกันต่อสำหรับคอนโซลทางด้านหน้านะคุณพี่คอนโซลของเขาออกแบบมาได้ดีมากๆเลยใช้งานกันได้แบบกระทัดรัดสวยงามมากๆแล้วมาพร้อมปุ่ม Engine-Start พวงมาลัย multifunction มีมาให้ครบหมดเลยนะครับหน้าจอตัวนี้รองรับ Apple CarPlay และ Bluetooth เรียบร้อยแล้วนะตัวแอร์ครับเป็น แอร์ Auto นะมีให้ถึงสี่จุดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายด้านขวาตรงกลางนะแล้วก็ปุ่มไฟฉุกเฉินนะครับใช้งานกันได้แบบยาวๆเลยเห็นได้เลยนะครับว่าหัวเกียร์ไม่มีลอกล่อนและไม่มีรอยถลอกใดๆทั้งสิ้นนะครับอันนี้ซูมกันให้เห็นชัดๆเลยนะสะอาดสะอ้านมากเลยขนาดยังไม่ได้ไปทำสปาใดๆเลยนะครับคุณพี่ เราดูกันต่อสำหรับเจ้าตัวพวงมาลัยคุณพี่จ๋ารอยลอกล่อนเนี่ยไม่มีให้เห็นเลยนะครับซูมกันให้เห็นชัดๆเห็นลายของพวงมาลัยกันไปเลยนะเดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทรถคันนี้กันบ้างนะระบบไฟเนี่ยเข้าทุกจุดหรือไม่นะครับแล้วก็มาฟังตัวเครื่องด้วยว่าเวลาสตาร์ทเนี่ยตัวเครื่องสั่นหรือเปล่านะอ่ะลองสตาร์ทกันเลย อ่า เป็นไงคุณพี่ ระบบไฟนะครับ เข้าทุกจุดแน่นอน แอร์เย็น เพลงเพราะนะจ๊ะ ใช้งานกันได้แบบยาวๆเลยนะครับ ส่วนหน้าจอเนี่ยไม่มีสลวนนะ แตะไปคือยังสัมผัสกับมือได้ดีนะครับ ตอบสนองได้ปกติเลยนะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยตัวแอร์เป็นตัวออโต้เรียบร้อยแล้ว แอร์เย็นแน่นอนนะครับ ปรับขึ้นลงตามอัธยาศัยได้เลยนะครับ อยากได้เย็นได้ร้อนขนาดไหนก็ตามแต่นะจ๊ะ สำหรับเจ้าตัวโครงสร้างตัวนี้นะครับนะ ไม่มีรอยเลยนะ ไม่มีรอยให้เห็นเลยนะฮะ บอกเลยว่าเหมือนเอารถเนี่ยออกจากโชว์รูมเลยก็ว่าได้นะ แต่ราคาเนี่ยได้ถูกกว่าป้ายแดงด้วยซ้ำไปนะคะคุณพี่เอาส่วนตัวอ่าสองแสนเนี่ยไปเก็บไว้นะคะ ไว้เป็นค่า maintenance ของตัวรถยังได้เลยก็ว่าได้นะครับอ่ะสำหรับเจ้าตัวด้านหน้าของเรานะครับ โครงสร้างทางด้านหน้าคอนโซล เวลาสตาร์ทรถต่างๆนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ โดยรวมแล้วด้านในและโครงสร้างถือว่าสวยมากๆ และแท้เดิมจริงๆครับ อันนี้เรารับประกันให้เลยนะคะคุณพี่นำไปเช็คได้เลย ถ้ามีการกลับสีกอไม้ชนหนักน้ำท่วมนะคุณพี่บูรับซื้อคืนเต็มจำนวนแน่นอน อันนี้เรา warranty ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสำหรับตัวเครื่องคันนี้กันต่อบ้างครับว่าจะเป็นยังไงไปชมกันครับ เรามาต่อที่ตัวเครื่องของตัว Toyota yaris หนึ่งจุดสอง Smart กันครับอ่าเราเริ่มจากทางด้านซ้ายเลย เราให้เห็นกับตัวมุมเหลี่ยมของน็อตของเรานั่นเองนะครับคมสันทุกจุดแน่นอนไม่ว่าจะเป็นด้านในหรือด้านนอกก็ตามแต่นะครับ โครงสร้างสีไม่มีไหลเยิ้มนะครับ แล้วก็สำหรับเจ้าตัวไฟนะ จะเป็นด้านหน้าหรือด้านหลังก็แล้วแต่นะ เป็นของไทยโกยโตะแน่นอนไม่มีการเปลี่ยนหรือสลับใดๆทั้งสิ้นนะครับโคมไฟไม่มีแตกร้าวนะสำหรับเจ้าตัวคานด้านหน้าครับ เห็นได้เลยว่ากิฟเนี่ยยังใหม่อยู่เลยนะครับพี่รับประกันว่าไม่มีการชนหนักมาแน่นอนนะไล่กันไปทางขวาครับสำหรับเจ้าตัวไฟเช่นเดียวกันเลยนะครับ ทั้งสองข้างเป็นไฟแท้เดิมจากไทยโคยโตะนะคะคุณพี่เห็นกันได้แบบชัดๆเลยบูซูมให้เห็นนะ เราขายของเราไว้วางใจกันได้เลยนะครับ เปิดใจคุยกันพี่อยากได้แบบไหน เราไม่เอาของไม่ดีขายให้พี่แน่นอน ไล่จับตัวน็อตครับ ตัวขวามือไล่ขึ้นไปตรงฝากระโปรงด้านบนเลยนะจ๊ะพี่จ๋าอ่ะเห็นได้เลยว่าตัวโครงสร้างสติกเกอร์ต่างๆกิฟเกิบลายเม็ดอาร์ตมีมาให้หมดเลยนะครับ ตัวสีไม่มีการพ่นทับแน่นอนนะ สีแห้งกริบทุกจุดแน่นอนและดูเลยว่าอ่าของแท้ยังไงเอ่ยนี่ไงซูมให้เห็นเลยว่าตาประทับของตัว Toyota มีมาให้ด้วย ถ้าเราเปลี่ยนเนี่ยตัวเนี้ยจะไม่มีมาให้นะครับสำหรับเจ้าตัวแบตเตอรี่ตัวนี้นะ ไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวบูดูแลให้ เช็คค่าไฟให้ก่อนที่จะนำส่งมอบแน่นอน ถ้าค่าไฟเหลือน้อย บูเปลี่ยนให้ยกลูกเลยนะครับสำหรับตัวน้ำมันเครื่องของเหลวทางด้านหน้านะ เราเปลี่ยนให้ด้วยนะคะ เปลี่ยนถ่ายให้เลย และมี warranty ของเราด้วยนะครับสามสิบวันยังไม่พอมีของศูนย์อีกด้วยเอาออกไปเช็คระยะได้กันแบบสบายๆเลยนะครับอ่ะใคร ที่ชอบคันนี้ชมคันนี้จนจบนะคะคุณพี่บอกเลยว่าเอาไปแบบโคตรคุ้มนะ save ตัวเงินได้ถึง สองแสน ได้ปีใหม่และเลขไมล์โคตรน้อยนะดีไซน์ก็สวยแล้วก็ได้สีแท้เดิมโครงสร้างรับประกันให้ด้วยนะครับแล้วก็มีบริการของแถมเป็นตัวบริการรถสไลด์ให้ด้วยหนึ่งปีหนึ่งปีเต็มเลยนะเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเราครอบคลุมให้นะครับ warranty หลังการขายมีมาให้ครบหมดทุกจุดนะสำหรับพี่ๆคนไหนที่อยากจัดไฟแนนซ์ไม่ต้องเป็นห่วงครับเรามีธนาคารและดอกเบี้ยถูกมากๆนะเพราะว่าเราเป็นตัว dealer ใหญ่ของเขานั่นเองนะเพราะว่าบริษัทเพชรยนต์เนี่ยคว้ารางวัลมามากมายไม่ว่าจะเป็นกรุงศรีก็ตามเกียรตินาคินก็ตามนะครับทุกอย่างเรามีให้ครบหมดเลยไม่ว่าจะเป็นแบงค์หลักแบงค์รองคุณพี่ไม่ต้องกังวลอนุมัติง่ายอนุมัติไวครับออกรถในสามชั่วโมงเนี่ยสามารถออกรถได้เลยอนุมัติแน่นอนแล้วก็รับรถกลับได้เลยครับสำหรับพี่ๆคนไหนที่กำลังอยากได้อยากได้รถอยากใช้รถนะฮะอ่ะ สำหรับคันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะใครชมคลิปมาจนจบยังไงก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บูด้วยนะครับหรือว่าสนใจสามารถติดต่อหาบูเดี๋ยวบูทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ด้านบนนะแอดบ้านเขียวมาได้เลยหรือโทรติดต่อมาก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับยังไงก็ฝากเจ้าคันนี้ไปด้วยนะทั้งเลขไมล์ก็ดีนะคะปีก็ดีโครงสร้างก็ดีมาให้ครบและคุณภาพเกรด เอ แน่นอนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ